อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า สบายดีคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้ ลุงบัวไลไปใส่น้อคือบ่เห็นนี่
โอ้ มายังไงทำแหละ มายังล่ะ ที่ยังไงอยู่นี่
ป้า
ฮะ โอ้
กูป้าไงเด้อ
จะที่มา มาแทนที่ข่อยบ่นี่
เออ
ตายตอนนี้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้นี่ เขาได้ปลาตองไงมาพี่น้อง อันนี้มื้อนี้เฮาสิมาลาบปลาตองพี่น้องลาบเหนียวปลาตองแซ่บๆกินกับผักกะเดาผักกาด นี่ ใส่ปลาตองมาพี่น้องปลาตกไงมัน เฮาสิมาลาบพี่น้องเอ้ย ออกบ้างครับแหละ <laughs> คือเก่าครับแหละเอ้ย
คือเก่าแล้ว
นี่ นี่ เขาได้ปลาตองมาพี่น้อง เขาสิมาลาบลาบลาบนี่ เดี๋ยวสิ คั่วเลยพี่น้องลองล้างออกเลยกันเอาสีดมัน ลาบลาบมันนี่แซ่บๆบริลาบกินด้นเด้พี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ นี่ ปลาตองไงมัน มาเด้อมาเด้อกินกันพี่น้องเด้อ นี่ แซ่บๆมานี่ ใส่มาสดๆพี่น้องเอ้ย ลาบแซ่บๆมานี่ นี่พี่น้อง หลังป่า เอาหนังมันออกพี่น้องเอ้ย นี่ หนังมันออกไปขางหนึ่ง เอาหนังมันออกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หนังมันนี่ฮะจะเอาไป ต้มน้ำซุปพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมันนี่ นี่ หนังมัน อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ซอยจุเลยสะบ้อเนาะอันพี่น้องเอ้ย ซอยจุเลยสะบ้อนี่ น้องนี่เดี๋ยวจะไปต้มให้น้ำซุปด้วยพี่น้องเขาจะผักก่อน นี่ เขาจะผัก เห็ดแซ่บเห็ดลายลูกพี่น้อง กินกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักมันมุนๆพี่น้องเอ้ย ยังทำเลย
แซ่บแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นไหม
นี่ไก่รส นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิผักคาตำใส่เลยพี่น้อง นี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย ต้ม ต้มน้ำปลากัดเห็ดน้ำซุป ต้มน้ำปลาแดก น้ำต้มซุปครับพี่น้องนี่ แซ่บมื้อนี้ เดี๋ยวจะใส่น้ำซุปปลาแดกพี่น้องนี่น้ำมันนี่ ตามเย็นแล้วก็จะมาตำให้มันแบบ นี่เดี๋ยวจะปรุงพี่น้องนี่ ให้ใส่น้ำปลาน้ำพี่น้องหน่อยหนึ่ง นี่ให้ปรุงรส แซ่บมานี่ ใส่กับขัวน้ำพี่น้อง กับขัวน้ำนี่แซ่บ ใส่แป้งนัวลงไปแป้งนัวน้ำพี่น้องนี่แป้งนัวไอโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติพี่น้องใต้ถ้วยแดงพี่น้องใส่ความแซ่บความนัวพี่น้องนี่ผมได้ใส่ประจำเบิดตัวนี้กันเบิดและความแซ่บความนัวพี่น้องใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง นี่ นี่ แซ่บๆมันนี่ขาดบ่ได้แป้งนัวนี่ หยอก โอ้ลืมใส่อันนี้ พริกป่นน้ำพี่น้อง ให้มักเผ็ดก็ใส่หลายพี่น้อง ก็ก่อน ชิมันยอมมันอะไร เหนียวโหลดแซ่บ เหนียวเลยพี่น้องเลย กินดิบนี่ก็แซ่บได้พี่น้องให้มากินดิบนี่กันโอ้ยแก้มครับ ผักกระเดา นี่ผักกระเดาครับ ผักกระเดากับ มะละพี่น้องผม นี่หอมลงไปพี่น้อง แซ่บ ต้มผักกาดนะพี่น้องกินกับแซ่บ นี่พี่น้อง ให้ได้มากินดิบ แล้วจะไปคั่วโอ้เหนียวขักเลย อืม ลาบปลา โอ้ ถ้าเจ้าไป ขัวพี่น้องเอ้ย ขัวครึ่งหนึ่งดิบครึ่งหนึ่ง นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บๆมือนี่ ตัวนี้เฮาฉีด นี่ให้มากินดิบกัน กินโลดพี่น้องนี่ ขวาน้ำกินดิบน้ำ นี่ เดี๋ยวสิ กินดิบ แก้มกับนี่แหละพี่น้อง ผักกระเดา นี่ก่อนที่นี่เขาสิขัวพี่น้องเอ้ย เขาสิขัวนี่ นี่เอาเลย นี่พี่น้อง แซ่บๆมานี่มาเด้อมาเด้อ นี่ผักกระเดาเฮา แกงกับผักกระเดาแล้วก็ ตัวนี้ตัวดิบพี่น้องนี่ ดิบตัวนี้ ดิบน้ำสุกน้ำผักกำลังขัว แซ่บน้ำกันโลดพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง ก็ขัว แซ่บๆมานี่สุกน้ำดิบน้ำ นี่ กินบัวดอกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นี่ ขัวตามมันก็มี ยังหลายพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ผักกระเดา กระเดามงคล มาละ รีบหรอพี่น้อง อืม พริกล้อหรอ อืม โอ้เผ็ดไหม ผักกาดต้ม อืม อืม ขม อืม ผักสมิกนี่ อืม อืม ผักกระเดาผัก อืม เอาจะมีอะไรพี่น้องเอ้ย ให้พอกันเมนูต่อไป